ไอ้ลูกชาย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม อยู่ช่องฟลุ๊ค พงศธร ลำเพลิน OFFlCAL นะครับ เปิดตัวครับผม นี่ไง น้องม่อน ลูกชายคนเล็ก <laughs> ว่าหยัง <laughs> นี่เบิ่งนี่ เบิ่งนี่ <laughs> สวัสดีครับหน่อยเร็ว สวัสดีครับ น้องม่อนนะครับ 1 ขวบนะครับ น้องม่อน 1 ขวบแล้วนะครับ ชื่อเล่นนะครับ น้องไดมอนด์นะครับ น้องไดมอนด์ 1 ขวบแล้วนะครับ เฮ้ย อารมณ์ดีแท้ ฮะ สวัสดีครับหน่อยเร็ว สวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเร็ว เออ สวัสดีครับ นั่นแหละ <laughs> เออ น้องไดมอนด์ มามัมบ่ลูก เดี๋ยวพ่อพาไปกินมามัมนะ แล้วนี่มองกล้องเร็ว ไดมอนด์ นี่มองกล้องนี่ นี่ ใครนี่ ใครอยู่ในนี่นี่ มีลูกสองคนครับพ่อแม่พี่น้อง ลูกสองคน ลูกสาวกับลูกชาย ลูกสาวนี่เป็นผู้ใหญ่ มื้อเช้าไปส่ง ไปส่งเข้าโรงเรียนแล้ว ลูกสาว 3 ขวบแล้ว ไปส่งอยู่โรงเรียน เว้าเป็น อันนี้ลูกชายน้อย <coughs> ลูกชายน้อย ลูกชายน้อย เอ๊ะ นี่ เอามา มา มานี่เร็ว มา มา มาเร็ว มา มา เออ บายบายก่อน นี่ บายบายก่อน บายบาย สวัสดีครับด้วย สวัสดีครับ <laughs> โอ้ย เดี๋ยว บ๊ายบาย อาจจะขับรถ ขับรถ เอา บืนบืน ขับรถบืนบืน นี่น้องม่อนขับรถ ขับรถบืนบืน บืนบืน บืนบืน เฮ้ย เฮ้ย จับไปเรื่อยๆ มาหน่อย เอา เอา ม่วนบัดนี้ ไปดูดขี้ดินอยู่ไสมาบัดนี้ เอา เออ เออ โอ้ย จะเป็นม่วน โอ้ย จะเป็นม่วน ไปกินหม่ำๆ ดีกว่า ไป <laughs> เอ้ย บึนบึน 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 เอ้ย เอา ขับรถ โอ้ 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 เฮ้ย โอ้ ไป ไป พ่อพาลงไปแล้ว ลงไปดีกว่า เสร็จแล้ว โอ้ย ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห จึ้ง จึ้ง ไปแล้ว ไปแล้ว หยุด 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 หยุดเลย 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 นี่หม่องเล่นเพิ่น ขี้ดินทราย เอา ไปไสบัดนี้ ไปแล้ว ไปแล้ว น้องม่อน มานี่เร็ว นี่ โอ้ จักฮู้เขาจักเขาหรือบ่ ติดใส่เขาพร้อม
ประมาณนี้แล้วกันครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ช่องฟลุ๊ค พงศธร ลำเพลิน OFFlCAL ด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ